เพื่อนถูกบุกกระหน่ำอริล้ำทั่วสิงขร เพราะหวงแหนแดนมารดรจึงมอบชีพเป็นชาติพลี เพื่อนสู้ด้วยมือเปล่าจู่โจมเข้ารุกราวี กระสุนหมดแต่ยังมีสติมั่นในดวงมาร มิยอมให้ธงชาติใดปลิวไสวบนทับฐาน แม้ร่างจะแหลกรานแต่ไตรรงค์คงยั่งยืน ขอเทิดเพื่อนร่วมตายด้วยอาลัยสุดจักฝืน หากช้ำต้องกล้ำกลืนเพื่อหน้าที่อันจีรัง จำไว้ผู้รุกรานจะต่อต้านสุดกำลัง หากชีพเราคงยังขอแลกชีพกับภัยรี หยาดเลือดทุกหยาดหยดที่หลั่งรดปฐพี จะชดใช้ในครานี้จะประลาสพินาศไป จะหาญสู้กับภัยรี ผู้คิดปล้นอธิปไตย ไล่ออกนอกแดนไทยเพื่อวิญญาณทหารเรา ขอเชิญทหารกล้าจงนิทรายังที่เนา หลับเถิดอย่าหมองเศร้าจะปกป้องผองพไทย